ขณะนี้เราพาท่านมาที่ งานโครงการหลวง สวนราชพฤกษ์ เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดแสดง จุดจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงนะครับ เราจะเข้าไป ภายในแล้วนะครับ เพราะด้านหน้านี่ก็โอ้โห ดู พืชผักก่อนนะครับ พืชผักผลไม้อะไรเห็นไหม จุดจำหน่ายสินค้าดอยคำ นี่ประชาสัมพันธ์นะ นี่ครับเป็นสินค้าของดอยคำนะครับ นี่แค่หน้างานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน บริเวณงานที่เป็นห้องโถง เข้ามาแล้วครับ นี่เป็นจุดชำระเงิน แล้วก็เอา ตะกร้าครับ ไปเดินหาซื้อครับ ไปหิ้ว เอาไปอะไรก่อนทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อนดีกว่าเนี่ย ประมง ปศุสัตว์ ซื้อคู่ถูกกว่า เป็นบูธชิมผลไม้ ไปชิมผลไม้ดู
ตลาดทำไมค่ะ
คือเอามากินแก้มอะไร
เออเดี๋ยวไปมากินปลาอันนี้มันเป็น
แตงกวามินิบอลตัวนี้กับมะเขือเทศเชอรี่
อ๋อ
แตงกวามินิบอล
อ๋อใช่ป่ะ แตงกวานี่
เฮ้ยมะเขือส้ม มะเขือเทศ
แตงกวาตัวนี้กับมะเขือเทศ
เปลือกว่าแดงมันต่างกัน
เหลืองจะหวานกว่าค่ะ อันนี้อาจจะลูกแบบไม่ค่อยสมบูรณ์มาก แต่ว่าตัวนี้ในกล่องจะหวานกว่าตัวสีแดงถ้าเคยทานสีแดงนะคะ
เต้าหู้ปลาอ๋อ เน้นไปทางผักแหละ นี่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ มีงาดำ งาขี้หม่อน แล้วเรากำลังหาเม็ดกาแฟนะครับ ไม่น่ามี เอาที่มันเป็นเม็ดเนี่ย มัน ของ 400
อันนี้เป็นเม็ดคั่วกลาง เม็ดคั่วเข้ม
อ๋อ
เอาต้องสองอย่างนี้
อันนี้เป็นบดค่ะ บดเข้ม
อันนี้
นี่เม็ด
อันนี้เป็นเม็ดหรือเปล่า
ค่ะ แม่นละค่ะ
เขาต้องเอาเป็นเม็ด
อันนี้คั่วเข้ม
ถุง 400
เม็ดเข้มค่ะ
เป็นถุงกิโลก่ะ ครึ่ง
ถุงก็ได้ครึ่งก่ะ
หนึ่งถุง 400 สองถุง 750 ค่ะ
นี่
ใช่
500 กรัม กับครึ่งโล
ครึ่งกิโล
จ้ะ เอาได้จ้ะ
สองถุงเลยเหรอ
อันนี้กี่กรัม
ก็เอา
500 อันนี้ 200 คละกันได้นะคะ คละถุงใหญ่คละกันได้เลยค่ะ ได้โปรโมชั่นเดียวกัน
คละได้
อ๋อ
จะเอาอย่างน้อยลอง
ถุงใหญ่ละ เดี๋ยวก็หมดอ่ะ
เข้มนะ
ค่ะ
จ่าย
ใส่ที่เดียวกันเลยค่ะ
เอา 50 บาท เป็นโฮลวีต โฮลวีต อันนี้ขนมปังถั่ว ฟักทอง ได้ค่ะ อันนี้อร่อย ฝอยทอง ฟักทอง เดี๋ยวจะจิ้มไม่ออก
กินให้อิ่มแล้วไปเดิน ในซองจะชิ้นยาวๆนะคะ อันนี้ตัดจิ๊บๆๆ จริงๆ อันนี้ก็อร่อยนะ แต่ไม่มีให้ชิมหรอก หวานขนาดเลยอะ
จะมักจะใช้คำว่า
อันนี้เอาสอง
เป็นผักโครงการหลวงนะฮะ
เนาะ
เพราะคำว่าผักโครงการหลวงนี่หมายถึงสินค้าเกรดพรีเมียมนะครับ
ก่อนได้ครับ
ต้องใส่แว่นดูอ่ะ ทุกอย่างใส่แว่
นี่เป็นถั่วนะครับ อสุกิ ถั่วแดงหลวง ข้าวเหนียวกำ
ซื้อไปหุงบ่ข้าวอย่างอันนี้ข้าวอย่าง
ข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวไก่ปลาข้าวกล้องแหละ
นี่ข้าวกล้อง
นี่เป็นอาหารนะครับ สินค้าราคาพิเศษ
ของเรานะคะเมนูใหม่นะคะก็มีให้ชิมข้างนอกนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทุ่งเกอร์หลวงนะคะท่านสบายใจได้นะคะผลิตภัณฑ์ผลิตผลของเรานะคะปลอดสารเคมีอย่างแน่นอนนะคะไม่มีนะคะสำหรับเคมีเรามีชีวพันธุ์นะคะเรา
แต่ได้ชิมเลยกี้
เออ
มี ปุ๋ยอินทรีย์ของเราเองนะคะจากกองทุนปุ๋ยนะคะจากกองทุนปุ๋ย
35 บาท อ่ะมะเขือเนี่ย
อินทรีย์นะคะของโครงการหลวงของเรานะคะที่เราไปส่งเสริมแนะนำให้ของน้ำประปานะคะเพราะฉะนั้น
<laughs> เปล่าแล้ว เนี่ย ซื้อครบ 500
ท่าน
ซื้อครบ 1,000
มั่นใจนะคะมั่นใจได้ในเรื่องของแล้วก็เรา
อันนี้
สบู่ก็สบู่
ก็นำมาแปรรูปนะคะไม่ว่าจะเป็น
นี่ชา
ข้าวนะคะข้าวของเรานะคะไม้ผลนะคะ บ้างนะคะเป็นพวกถั่วนะคะพวกหยวกพวกงานะคะแล้วก็
เนี่ยพักกวยเล่งเนี่ย เนี่ย
ก๋วยเล้งนี่
ไม้ผลหลากหลายชนิดเลยนะคะที่เรานำมาทำผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ
เนี่ยตัวพักกันเลย
ก็ขอ แทรกประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ก็ เป็นในช่วงของการจัดงานโครงการหลวงนะครับ
2ถุง 60 เราจะเอาก๋วยเล้งหนึ่งอ่ะก็ว่าเอาคะน้า
เดี๋ยวจะเข้ามา 65 คนนะครับ
คะน้าน้ำมันหอยตอนนี้ก๋วยเล้งน้ำมันหอยก็ได้
มาดูต้นมันจะสั้นหน่อยนะต้นมันสั้นหน่อยอะไรใช่ดี
น้อยเออ เอา5 บาทเนี่ย
นะครับ แต่ถ้าบางอย่างหมดแล้วก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ สินค้าของโครงการหลวงจะต่างจากสินค้าที่ตลาดข้างบ้านท่านนะครับ ตรงที่สินค้าที่นี่ได้รับการตรวจสอบคุณภาพนะครับ คนในประเทศของเรานะครับ ก็แนะนำแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่อื่นเขาไม่ได้
นี่เป็นบรรยากาศของ ด้านข้างของงานนะครับ ด้านข้างของงานก็จะเป็นที่จำหน่ายอาหาร ต่างๆนะครับ เป็นเมนูเห็ด ของดีจากตีนตกนะครับ ห้วยลึกอินทนนท์อ่างขางโอ้โห มาเพียบเลย
เราเรียกว่าเป็นแตงกวาสแน็คนะครับ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากงานแล้วครับ